ครับสวัสดีครับ ลูกกลิ้งที่ท่านได้รับเนี่ยมันจะเป็นลูกกลิ้งแบบใหม่ ก็คือว่ามันจะมีอุปกรณ์ตัวช่วยก็คือดูลักษณะอย่างนี้นะครับมันจะมีบาร์ตรงนี้โผล่เข้ามาแล้วก็แป้นที่จะรองรับ อุ้งมือของเรามีสองอย่างที่มันจุดที่มันแตกต่าง ตัวแป้นรองรับอุ้งมือ แล้วก็ ตัวบาร์ ที่จะ เป็นประโยชน์ยังไงคือปัญหาของคนที่กลิ้งใหม่ๆเนี่ยมันจะมีอยู่สองอย่างคือหลังแอ่นกับข้อมือแอ่น ทีนี้ ส่วนของข้อมือแอ่นเนี่ยเราจะช่วยยังไงเราจะแก้ปัญหายังไงได้คือการกลิ้งเนี่ยคือถ้า จุดหมุนที่ไหล่ไปที่มือของเราเนี่ยมันจะต้องทำเหมือนตัวคานแข็งอ่ะ เพื่อที่จะพาดกับตัวเนี้ยเพื่อที่จะรับแรงมันจะต้องแข็งมันจะอยู่ในสภาพแอ่นไม่ได้ถ้าอยู่ในสภาพแอ่นเนี่ยข้อมือจะอักเสบข้อมือจะเจ็บเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงไม่ให้เราลืมที่ข้อมือจะแอ่น ในการกลิ้งเนี่ยมันจะ เราจะต้อง เหมือนเอาไม้ไปพาดอยู่บนคานอย่างเงี้ยให้อยู่สภาพนี้ตลอดข้อมือต้องตรงลักษณะอย่างนี้ อย่างเงี้ย เดี๋ยว เรามาดูนะ ว่าที่ผมคิดนะไอ้ตัวเนี้ย มันจะมีประโยชน์คือ มันจะเหมือนเป็นสะพานที่ ไม่ให้ข้อมือเราแอ่นเดี๋ยวต้องดูใช้งานจริงว่าเป็นยังไงไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยบอกตำแหน่งให้เราสังเกตว่าข้อมือเราแอ่นหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวลองดูผมจะกลิ้งให้ดู ลักษณะการเริ่มต้น เนี่ยเราจะต้องปรับไอ้ตัวบาร์ตรงนี้ก่อนบาร์ตรงนี้มันปรับได้ มันปรับค่าได้เราต้องปรับให้มันตรงให้มันอยู่ในแนวตรงเหมือนไม้บรรทัดเลยกับไอ้ตัวอุ้งเนี่ย ไอ้ตัวรับ เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ตัวนี้มันตัวรับส้นมือให้แรงมันรับมาถึงส้นมือเลยมาถึงข้อมือเลยตัวนี้ ทีเนี้ยการเริ่มต้นเนี่ยเราจะวางตัวบาร์ให้ชี้ลงพื้น แล้วเวลาพอเรากลิ้งไปนะกลิ้งไปกลิ้งไปเนี่ยบาร์ตัวนี้เวลาไปสุดแล้วเนี่ยมันจะต้องชี้ไปด้านหน้ามันจะขนานกับพื้นมันอยู่แค่นี้ มันอยู่แค่นี้ มันจะอยู่ลักษณะนี้ทีนี้เวลาเริ่มต้น เราก็ เอาบาร์ชี้ลงพื้นแล้วเอียงจะงอยแป้นตรงนี้ เข้าหาตัวเล็กน้อยให้อุ้งมือเราไป สัมผัสได้ให้อุ้งมือเรารับแรงได้นิดหน่อย จะไม่เริ่มต้นแบบนี้นะถ้าอย่างนี้ผิด เราต้องเริ่มต้นลักษณะนี้ชี้ลงพื้นแล้วกลิ้งไปครับเนี่ยเราก็กลิ้งไปตามปกติ กลิ้งไปปุ๊บพอสุดเนี่ยพอเราลงสุดเนี่ยมันจะต้องบาร์เนี่ยชี้ไปข้างหน้าขนานกับพื้นอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดเราไปสุดแล้วเราชี้อย่างนี้ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าข้อมือเราแอ่นแล้วเราต้องบิดวิธีแก้บิดขึ้นนิดนึง มันก็ไม่แอ่นแล้ว พอบิด พอเราบิดพอเรารู้ว่าพอเห็นอันนี้ชี้ขึ้นเนี่ย ข้อมือเราแอนแล้วปุ๊บเนี่ยวิธีแก้คือเราบิด ปุ๊บมันจะขึ้นมาดันอุ้งมือเราขึ้นมาเลย ปั๊บ มันก็จะไม่แอนแล้ว เวลากลับเข้ามานะอย่างนี้นะ ข้อมือแอนแล้วบิดปุ๊บ ดึงขึ้น เวลามาเสร็จปุ๊บมาถึงปั๊บ เรากลิ้งไปเพลินๆเนี่ยเวลากลับมาปุ๊บจังหวะ เริ่มต้นเนี่ยถ้าเรามาอยู่สภาพเนี้ย ไม่ได้อันนี้ผิดคือ บาร์มันจะต้องชี้ลงที่พื้นอย่างนี้ครับถ้าอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยข้อมือเราเป็นตั้งฉากมันแอนแล้วอย่างเงี้ย ข้อมือจะเจ็บ เราจะต้องกลับมาปุ๊บต้องชี้ลงพื้น แล้วไปปุ๊บ ต้องตรงอย่างนี้ ถ้าเกิดแอนแบบนี้ปั๊บบิดขึ้นปุ๊บนี่เกี่ยว ดึงกลับลงมาชี้ลงพื้น ปึ๊บชี้ไปข้างหน้า ปึ๊บชี้ลงพื้น ไปข้างหน้า ชี้ลงพื้น ไปข้างหน้าขนานกับพื้นถ้าแอนทางนี้ปั๊บบิดปุ๊บ นี่เกี่ยว ลงมา คิดว่า มันจะช่วยเพื่อนๆสำหรับมือใหม่ได้ดีเลยไอ้ตัวนี้ ไม่รู้ว่าตั้งชื่อว่าอะไรนะ ก็ผมว่า ปัญหาข้อมือแอนของมือใหม่ที่กลิ้งเนี่ยผมว่าจบไหม น่าจะจบไหม โอเคครับ